ลูกอ๊อดน่ารักน่ารัก เอาไปแกงก็แซ่บ
จ้า
แกงใส่หน่อไม้ส้มก็ได้
ดูนะครับ ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ
เออแต่เสื้อๆเลยใช่ไหม
ลูกออสครับ
ท่านสมัยตะกี้น่ะไปสอน อันนี้สอนมาแต่หรือว่าเลี้ยง
สอนมาจ้ะ
แม่นมาจ้ะ
สอนน้ำเลี้ยงผสมน้ำแน่นะจ้ะ
โอ้เริ่มเป็นขาแล้ว
มันมีน้ำปัดไหล จ้ะ พอเลี้ยงอยู่บ่อเจ้าของก็จับ
จ้ะ
มาขายไม่มีน้ำก็สอนของเจ้าของมาคืนน้ำ
จ้ะเห็ดเผาะหนัง ทางนี้มีฮอดไข่พำค่ะ ไข่พำผักหวาน แกงไส้หมู